สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ พามาเบิ่งสุมไผ่ไม้แหมนเฮา ปาโต้แน่ สุมบักใหญ่เนาะก้นลงทั้งบัดสุมเลยพุ่น เจอพายุเนาะ นี่ต้นไม้ใหญ่นี่ก็หักลงเลยนะ ที่เทิงพุ่นเจอแล้วพายุ ก้นบัดกอเลย เนาะอยู่หันก็ ก็เริ่มเนื่องเริ่มมันนั่นลงมา เจอพายุเข้าไป นี่ให้เบิ่งว่าสุมใหญ่ขนาดใด ก้นขึ้นมาเลยปอดโต นี่โยกหมดสุมเลยนี่ ปอดโต เสียดายเนาะ อันนี้เฮ็ดแนวใดนี่ ต้องได้ขุดขยายต่อไปนี่ มัน กวนมัดสุ่มแล้วเนาะ แต่ใบมันรู้สึกว่าตายแล้วนะอันนี้ประมาณสองทิศปลายแล้ว เพราะว่า หากมันตากแดดอยู่นั่นนี่นะ เบิ่งว่าแยก ออกไปมันยังสีแห้งบ่เนาะ ต้องได้ตัดแยกออกนี่ โอเค ต้องได้ขยายมันต่อ สุมใหญ่แล้วเนี่ย โอ้เสียดายเติบ มีหลายสุ่มอยู่เนาะ นี่ สุ่มนี้ใหญ่ก็มงคลเลย ลงเลยเพราะว่าอยู่อยู่เนินภูเนาะตัวนี้ อาจจะถึกแล้วลมพัดลงมาทางเทิง กวนบัดสุ่ม ตัวนี้ม่วงไข่ ม่วงไข่เป็นน้อยหนึ่ง มาเบิ่งตัวนี้ สุ่มนี้ ส่วนสุ่มทางพี่เนาะ อันนี้จะล่มเป็นลำ ก้นเป็นลำนะ นี่เนาะสุ่มไม่เหมือนเขาอีกสุ่มหนึ่ง เจอแล้วพายุเข้าไป อันนี้พอเท่าตัดออกนะ ตัวที่อยู่อ้อมนี่ก็มันก็ล่มเนื่องลงไปเนาะ อันนี้เป็นการดีอย่างหนึ่ง เขาอาจจะขยายพันธุ์ได้ง่าย นี่ ถึกแล้วพอดีเนาะ ไปเข้าไปสุ่มทำอิฐพุ่น ก้นไปเลยนี่ โอเคอันนี้คือไม้แมนเขาเนาะ เจอพายุ แต่ว่าสุ่มนั้นบ่เป็นอย่างสุ่มนั้น